โยธิน FA Group ครับ วัดเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับ ในศึก RWS ซึ่งโยธิน FA Group ครับ ราชาแห่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับ เป็นแชมป์ของ RWS อยู่ครับในรุ่น 126 ปอนด์ครับ วันนี้ครับกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์อีกรอบหนึ่งครับ โดยครับจะพบกับคู่ชกที่ถือว่าอาวุธหนักอาวุธแรงครับ แล้วก็เป็นมวยบ้าคลั่งอย่างทางด้านเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับ ถือว่าเป็นมวยที่นะครับกระดูกมวยหรือว่าต่างๆนานาครับเป็นมวยเปิดเกมบู๊ดุดันครับ คู่นี้รับประกันถึงความดูเดือดอย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าทางด้านของโยธินครับจะเป็นมวยเข่าก็ตามครับ แต่ว่าไฟต์นี้ครับก็คงมาเปิดเกม ชกให้สนุกแล้วก็ชกให้สมศักดิ์ศรีครับท่านผู้ชมนะครับชอบใครครับในการแข่งขันของมวยคู่นี้ครับถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามและน่ารับชมเป็นอย่างมากครับในศึก RWS ครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับจะชกกันใน 3 ยกครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Workpoint ครับกด 23 นั่นเองครับ